สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนบ่แล้วดอกค่ะพี่น้องมื้อนี้หั่นอีสันกะสิมา กินข้าวปุ้นตำซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้องใส่กุ้งสะดุ้งใส่หมากสะตอถั่วงอกค่ะพี่น้อง กับข้าวปุ้นสดๆค่ะพี่น้อง บีบใหม่ๆค่ะพี่น้องแซ่บหลายพี่น้องน้ำยาข้าวปุ้นก็มีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้น้ำยาข้าวปุ้นข่อยแบ่งมาค่ะพี่น้องมีหน่อยนึงค่ะพี่น้องข่อยแบ่งมากินหน่อยเดียวค่ะพี่น้องอุ้ยแซ่บหลายมีแต่แนวแซ่บๆค่ะพี่น้องขออนุญาตกินอ่างพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดสิกินข้าวปุ้นสดค่ะมา บีบใหม่ๆสดๆค่ะพี่น้องป้องไปสุผู้สุคน อืม แซ่บหลายค่ะพี่น้อง อืม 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 บ่ได้กินตะกะเด้ค่ะพี่น้อง หิว อืม หม้อก็เดือดพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งค่ะพี่น้องตำซั่ว ซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง อืมซั่วข้าวปุ้น อืม อืม บอกสตอหน่วยยังไงพี่น้องอืม อืม กินข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง ข้าวปุ้นจักติ้วก่อนอืม อืม ใต้กระโปกระโปละสิบบาทค่ะพี่น้อง กระโปละสิบบาท อืม โปละสิบบาทครับพี่น้องอืม น้ำหวดกับข้นๆพี่น้อง อืม ตีนไก่เนี่ยข่อยบ่ค่อยมักปานใดข่อยขี้คร้านแหนพี่น้อง ขี้คร้านแหนฮอดตีนไก่ค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ข่อยก็สิโรยบักสะตอลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง บักถั่วงอกนี่กินกับเอาค่ะ อืมแซ่บหลาย อืม ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง โปละสิบบาทค่ะพี่น้อง บางคนก็จะถามข่อยว่า เป็นหยังข้าวปุ้นคืออั่น เวลาอั่นเวลาไปฮอดลูกค้าแล้วอั่น ถูกน้ำมันคือเปื่อย บ่ข่อยก็บ่ฮู้พี่น้องแต่มันอยู่นำข่อยน่ะคือเส้นสวยมากเลย เส้นสวยงามมากเลยพี่น้องคุณข้าวปุ้น เส้นเป็นเส้นอุ้ยช่วยเพราะว่าออกไปมันถืออากาศหนาวพี่น้อง ถืออากาศเย็น อืม อืม แซ่บหลาย มีความตักตักกะมากเลยค่ะพี่น้องหิว น้ำกระเดือดพี่น้อง น้ำกระเดือด มักสตอกินกับ สุดยอดค่ะพี่น้องมาเด้อผู้ใดสิมาสั่ง ถือโอกาสขายของไปนำเลยค่ะพี่น้องคุณ แนวกินข่อยหลายให้ กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง อืม อืม กุ้งสะดุ้ง น้ำข้าวปุ้นอืม ผักกะหลายพี่น้องบักถั่วงอก มาแล้วพี่น้อง ขอบคุณ ขอขออำลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องขอไปเฮ็ดเวียกต่อกัน